อ่านี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆทุเรียน ภูเขาไฟนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ อันนี้เอามาจากสวนแทนคุณแผ่นดินนะครับ อยู่บ้านซำขี้เหล็กนะครับตำบลพราน อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้เอามารีวิวนะครับ เป็นของดีของ อ่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟ นี่ครับ เมื่อกี้ผ่ามาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา ชิมนะครับ ทุเรียนเกรดพรีเมียม นะครับอ่าลักษณะเด่นนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมกันนะครับ อ่า หวานนะครับ รสชาติหวานมันนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ กรอบนอกนุ่มใน หวานมากฉ่ำมากเลยนะครับ อืม อืม อันนี้นะครับ ต้นนี้มันเป็นต้นที่ แก่แล้วนะครับ ต้นแก่มันจะ ให้ผลที่มันนุ่ม นะครับ สวนจากสวนแทนคุณแผ่นดิน เนี่ยครับ กินแล้วฟินมากนะครับ อร่อยมากมันมากนะครับ เพราะว่าต้นนี้มันจะเป็นต้น ต้นที่ค่อนข้างแก่ นะครับ ต้นค่อนข้างแก่มีอายุ มันจะให้เนื้อสัมผัสที่ ที่มันนุ่มนะครับ กรอบนอกนุ่มใน กลิ่นของทุเรียนภูเขาไฟนี้จะ ไม่มีกลิ่นฉุนนะครับ ไม่มีกลิ่นฉุนลักษณะพิเศษ แล้วก็มัน จะนุ่มมากนะครับ หอม กินแล้วรู้สึกฟินนะครับ ช่วงนี้เป็น ช่วงเทศกาลทุเรียนนะครับ ของดีของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ ก็สวนก็จะมี ตำบลพรานนะครับ ตำบลพรานก็จะมีแถวบ้านสามขี้เหล็กนะครับ บ้านน้องเก่านะครับ อยู่บ้านน้องเก่า อืม นุ่มมาก ก็จะมีบ้าน ซัมบันไดนะครับ ตำบลบักดอง นะครับ อันนี้อยู่ที่ขุนหาญ นะครับ ก็จะเป็นสวน รัชตาทุเรียนภูเขาไฟ สวนแทนดิน แทนคุณแผ่นดิน นะครับ สวนลุงเสริมนะครับ สวนลุงเสริมก็อร่อยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสวนของแทนคุณแผ่นดินนะครับ อร่อยมากนะครับ นุ่ม เพราะว่าต้นนี้มันจะเป็น ทุเรียนที่มีอายุแล้วเนี่ยครับ เนี่ย ต้นมันจะเป็นต้นแก่แล้วมันจะให้ผลที่ เนื้อมันจะแน่นแล้วมันจะมันนุ่ม ออกหวานหวานหวานนะครับออกหวานนุ่ม กินแล้วได้อารมณ์มากเลยครับได้ฟินมาก อร่อยมาก confirm นะครับ ถ้าไม่สะดวกไปสวนก็จะมีที่ วงกลม หน้าอำเภอขุนหาญนะครับ ก็จะเป็นหลายๆสวนมาเปิดบูธขาย ทุเรียนภูเขาไฟนะคะ อืม เนื้อ ฉ่ำๆเลยนะครับ ถ้ามาซื้อกับมือที่สวนมันจะได้ทุเรียนที่คุณภาพ นะครับ เจ้าของสวนจะ คัดให้ตัวไหนแก่นะครับ จะคัดออกมาขาย นะครับ เขาจะคัดให้เลย นะครับเนี่ย นุ่มมาก มันผลิตจากดินปลูกในดินภูเขาไฟมันจะมีแร่ธาตุ ค่อนข้างสูงนะครับ มันก็เลยทำให้ ทุเรียนมีรสชาติอร่อยนะครับ เป็นลักษณะเด่น เพราะว่าพันธุ์ที่นำมาปลูกก็จะเป็นพันธุ์ที่มาจากจังหวัดจันทบุรี นะครับเพื่อนๆ เป็นพันธุ์ทุเรียนที่ที่เอามาจากจันทบุรีนะครับ มาปลูกดินภูเขาไฟมันก็จะทำให้ ได้ทุเรียนอีกแบบหนึ่ง นะครับ ก็ส่วนมากแถว ทุเรียนภูเขาไฟของขุนหาญเนี่ย จะออกหลัง ทุเรียนแถวจังหวัดจันทบุรีนะครับ ออกหลัง ช่วงที่มีทุเรียนก็จะเป็นเดือนเดือนมิถุนา ทุเรียนเริ่มสุกนะครับ เป็นทุเรียนภูเขาไฟ ช่วงนี้ก็เริ่มทุเรียนออกสู่ตลาดแล้วนะครับ มันจะกินแล้วได้ได้แบบ ฉ่ำๆ นุ่มมาก นะครับ อร่อยมาก เห็นไหมครับ เนื้อจะนุ่มมากนะครับ กินแล้วฟินมากนะครับ และอร่อย นุ่ม อืม อร่อยมากครับ เพื่อนๆ อื้อหือ ขอมาอีกคู่หนึ่งนะครับ มันอร่อยนะครับ นะครับ พูใหญ่ๆเลย นะครับ อ่าหลายๆสวนที่ไปถ่ายให้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อ่าอันนี้คือรีวิวทุเรียนภูเขาไฟของดีของจังหวัดศรีสะเกษ อืมอร่อยทุกผู้เลยครับพี่น้อง เขาก็จะมีขายออนไลน์ด้วยนะครับก็สั่งสั่งออนไลน์ได้นะครับ เนื้อเป็นเนื้อสีทอง นะครับเนื้อสีทอง ก็จะมีหลายราคา นะครับ ทุเรียนภูเขาไฟตอนนี้ผมไป ลุยที่สวนมา ลุยที่สวนทุเรียนภูเขาไฟแล้วก็ เอามาที่บ้านแล้วมาแกะผ่าให้ดูแล้วก็ ชิมนะครับ ฟินมากนะครับ อืม สมสมคำล่ำลือนะครับทุเรียนภูเขาไฟของดีของจังหวัดศรีสะเกษ confirm นะครับ เนื้อนุ่ม กรอบนอกนุ่มในนะครับ กลิ่นไม่ฉุนนะครับ เปลือกบาง เปลือกบางแล้วก็กินได้ฟินมากนะครับเนี่ยครับ ทุเรียนของดีของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ อ่าเป็นการส่งเสริมอาชีพของเกษตรกรไทยนะครับของดีของจังหวัดศรีสะเกษ เป็นทุเรียนนะครับ จี ไอ นะครับ อ่าเป็นตัวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าทุเรียนภูเขาไฟนะครับปลูกในดิน ภูเขาไฟเก่าที่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์นะครับปลูกผลผลิตก็จะมีกลิ่นที่ นุ่มนะครับหอมอร่อยมันนะครับ ก็ได้อารมณ์มากนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ วันนี้ มารีวิวการกินทุเรียนนะครับ ภูเขาไฟอร่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ อืม นุ่มมาก เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ อืม อร่อยมากๆเลยครับ กินสองเม็ดนี่อิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดนะครับ อืม อืม อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ อร่อยมาก นุ่ม ฟิน อร่อย ผ่านไปสองเม็ดแล้วครับ อืม นี่ครับเพื่อนๆ พูสวยๆ ทุเรียนภูเขาไฟของดีของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ สวัสดีครับ อ่า ครับเพื่อนๆครับเราก็จะมา รีวิวนะครับผ่าทุเรียนใน อันนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับกินไปแล้วพูหนึ่งนะครับอร่อย อร่อยมากนะครับก็เลยจะเอามาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ พัน พันหมอนทองนะครับ กินไปแล้วพูหนึ่งนะครับเมื่อเช้า มันอร่อยก็เลยจะมารีวิวให้ดู นะครับ นี่ นี่พูหนึ่งครับ สวยมาก นะครับนี่ครับ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ เนื้อเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆทุเรียนภูเขาไฟครับพี่น้อง ของดีของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ นี่ครับ confirm อร่อยมากนะครับ <coughs> เดี๋ยวผ่าอีกพูหนึ่งนะครับ ยัง นี่ได้อีกพูหนึ่งครับนี่ สวยๆนะครับ นี่ครับ ทุเรียนภูเขาไฟ ของดีของจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ นี่เป็นลูกเล็กๆนะครับ ลูกเล็กๆลูกที่หนึ่ง ได้อีกหนึ่งพู นะครับ เราจะผ่าอีกพูหนึ่ง นะครับ ต้องลุ้นนะครับว่าพูนี้จะสวยไหม นี่ครับพี่น้อง พูนี้สวยมาก ว้าว สวยมากๆนะครับ พูนี้เปลือกบาง เปลือกบางมากนะครับ ตัวนี้สวยๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาหม่ำกินทุเรียนภูเขาไฟนะครับ สวยมากๆเลยนะครับนี่ ดูเนื้อเขาสิครับ เนื้อสวยมากเนียนมากเลยนะครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ